ณะนี้ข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 ณะนี้อยู่กับผมขณะนี้อีกแล้วผู้รับเหมาแล้วหมู่บ้านผู้รับเหมาบ้านวันนี้ไม่ได้เหมานะหมู่บ้านนะมีแต่เพื่อนเพื่อนโทรมานะจะกดไปปลาเปอบ้างเอฟไปตกปลาตกเบ็ดกันบ้างนะขณะนี้ขณะนี้ขณะนี้ พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า วันนี้วันนี้ผู้รับเหมาระดับหมู่บ้าน จะมากันหรือเปล่าจะมากันหรือเปล่าจะมากันหรือเปล่า วันนี้จะมีลูกค้าคนไหนโทรมาบ้างลูกค้าลูกค้า จากที่ฝนกระหน่ำมาไม่ทิ้งช่วงนะฝนกระหน่ำมาไม่ทิ้งช่วงนะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมาดูเลยดีกว่า ใครจะโทรมาสักคนหนึ่งจะมีไหมโทรศัพท์วางไปเลย เปิดเรียบร้อยแล้ว เปิดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว หึอะไร เออ เออ อุ้ยโอ้ยโอ้ย สายมาแล้วสายมาแล้วสายมาแล้ว ดูที่จะเป็นป้าป้าหรือลุงลุงไปป้าหรือลุงลุง สวัสดีโอ้โห เหนื่อยอีกแล้ว เพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนโทรมาอีกแล้วเพื่อนโทรมาอีกแล้วคนเดิมคนเดิม เพื่อนที่มีปัญหาบ่อยๆเนี่ยปัญหาอีกแล้ววันนี้มีอะไรครับเพื่อน อะไรนะ อะไรนะ ไปตลาดนัด ไปซื้อกล้วยเขา ไปผ่ากล้วยเขาครึ่งหวี ไปซื้อกล้วยเขาครึ่งหวีเขาบอกว่าให้ผ่าเอง มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนี่เพื่อน ผ่ายังไงนะกล้วยอ่ะ ผ่ายังไงนะ ก็ผ่ากล้วยครึ่งหวี มันจะไปแปลกอะไรกล้วยครึ่งหวี ก็ผ่าปกติหวีละสิบบาทห้าบาทก็ว่ากันไปไม่แล้วเขาว่าได้ไงล่ะแม่ค้าที่ตลาดนัดอ่ะ แล้วเขาว่าได้ไงล่ะแม่ค้าที่ตลาดนัดน่ะ ฮะ อะไรนะ ผ่ากล้วยครึ่งหวีก็มันไม่เห็นเป็นมันจะแปลกอะไรตรงไหนเนี่ยเพื่อน เขาจะว่ามาทำไม ไปผ่าทางไหนนะ ผ่าทางด้านแนวขวาง ไม่ใช่ผ่าตามหวีลงมาอย่างนี้ใช่ไหม สมมติว่าเป็นอันนี้เป็นกล้วยผ่าเห็นไม่ชัดเห็นไม่ชัดเห็นไม่ชัด หยิบกล้วยมาก่อน มีกล้วยพร้อมมีกล้วยพร้อมขนาดนี้ <laughs> กลัวไม่รู้กลัวไม่รู้ มีกล้วยพร้อมแหมรู้เหมือนว่าจะโทรมามีเรื่องกล้วย <laughs> โอเคโอเคโอเค ยังไงนะเพื่อนยังไงนะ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 โอ้โหยังไงนะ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  อันนี้กล้วยนะเพื่อนนี่กล้วย เพื่อนเพื่อนผ่าอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยผ่าอย่างนี้ลงมาไหมเนี่ยผ่าตามแนวตามซอกเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ยตามซอกเขาลงมาใช่ไหมใช่ไหม อะไรนะ ไม่ใช่ผ่าอย่างนี้ลงมาตามแนวตามซี่เขาเนี่ยผ่าแนวไหน ด้านแนวขวางทางนี้ ด้านแนวขวางทางนี้เหรอ มันสมควรให้เขาว่ามาแล้วเพื่อนเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นไม่ใครเขาทำกันอย่างนี้ผ่ากล้วยครึ่งหวีผ่าอย่างนี้ มันต้องผ่าแนวนี้ลงมาเพื่อนแล้วใครก็ก็จะไปขายยังไงล่ะป่ะแล้วอีกครึ่งหวีเขาจะไว้ตรงไหนล่ะเพื่อนกล้วยอ่ะ ฮะอีกครึ่งหวีอย่างนี้ก็จะไปขายให้ใครยังไงได้ ฮะเพื่อนมันสมควรแล้วที่เขาว่านะเพื่อนอันนี้เพื่อนนี่ก็แก้ไขขนาดนี้นี่เพื่อนขนาดนี้ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เนาะเราต้องตั้งสติให้ดีตั้งสติดีถ้าเราเนี่ยเราไปเราไปเออใช่ใช่เพื่อนใช่เพื่อน ตัดเวลาไปตัดกล้วยเนี่ยหวีเนี่ยมันต้องตัดลงมาแนวนี้ถ้าลงมาแนวนี้มันไม่ใช่ตัดอย่างนี้พระเจ้าเพื่อนเอ้ย กล้วยครึ่งหวีกล้วยครึ่งหวี มันต้องตัดแนวนี้ลงมานะเพื่อนเข้าใจนะทีหลังเวลาไปซื้อของร้านนัดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาให้ตัดอะไรเองเนี่ย มันไม่ใช่ตัดตามแตงโมแตงโมอย่างนั้นถึงจะตัดกล้วยตัดครึ่งลูกกันได้นะเพื่อนเข้าใจนะเพื่อนเออเพื่อนมันรู้เรื่องมั่ง ตัดแนวนี้ลงมาตัดแนวนี้ก็จะไปขายยังไงล่ะเพื่อนเนี่ยเหลือครึ่งหัวเนี่ยเอาไว้ให้เขาเนี่ย มันก็เป็นครึ่งหวีจริงนั่นแหละเป็นครึ่งหวีจริงแต่มันไม่ใช่ครึ่งหวีที่มันมันมันใช้ไม่ได้อะที่มันเป็นครึ่งหวีที่ใช้ไม่ได้เอาใช้เข้าใจไหมเข้าใจไหม รู้เรื่องนะเพื่อนโอเคนะเออ เวลาไปไหนกันไหนทำอะไรมันรู้เรื่อง รักแม่ให้มากๆแม่นะรู้ไหมอย่าไปนี่ไปนู่นไปนั่นเออ เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละเออรู้เรื่องนะเข้าใจนะเออโอเคโอเค โอ้โห เพื่อนโทรมาวันนี้เป็นเรื่องไปตลาดนัดไปตลาดนัดไปซื้อกล้วย ขอเขาครึ่งหวีมันไปตัดทะแยงแนวขวาอย่างนี้มันไปตัดทะแยงแนวขวาก็บอกโดนเขาด่าเขาว่ามันก็สมน้ำควรแล้ว <laughs> ผ่ากล้วยครึ่งหวีผ่ากล้วยเพื่อนเพื่อนไปตลาดนัดกล้วยครึ่งหวีกล้วยครึ่งหวี ครึ่งหวีครึ่งหวีครึ่งหวี